ดีนะเรารถมา มาเป็นไรมาเป็นไร
ต้องใช้ค้อนด้วยเหรอ
ชี้นิ้วสั่ง
แกเขารู้แล้วอี
ชี้นิ้วสั่ง ชี้นิ้วสั่ง
เพราะว่ากูจะได้อาหาร
ซ้ายขวา กลางคืนไม่ได้นะ
และนี่คือเต็นท์ของเรากางเสร็จแล้ว กว้างมากจ้า สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาสุพรรณ สุพรรณบุรี แต่ว่าเราอยู่อำเภอด่านช้าง ตอนนี้เราอยู่ที่กระต่ายเมาน์เทนวิวแคมป์นะคะ ชอบมากเลยอะรู้สึกว่า ถ้าแบบใครยังไม่เคยแคมป์อะแล้วแคมป์ที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามัน เป็นการเริ่มต้นที่ดี มันครบเลยอะห้องน้ำดี วิวสวยลมเย็นมาก แล้วห้องน้ำก็มีสามที่ แล้วเราเราอยู่เราอยู่ชั้นบนสุดเลย แล้วมันจะเป็นเขาแบบเหมือนขั้นบันไดอะแล้วมันวิวดีมากเลยอะที่ที่ที่ให้เห็นไปนะคะ คือเขาคิดมาแล้วจัดสรรมาแล้วว่า มัน ประมาณนี้ใช้ชีวิตง่ายในการตั้งแคมป์อะไร มันไม่ลำบากเลยเอางี้ดีกว่า ปลั๊กก็ใกล้เขาจะวางเป็นเขาเขาจะปักเป็นที่ที่ไว้แล้วเราก็เช่าสายไฟเขามา มีหมูกระทะ มีลูกชิ้นทอด มีส้มตำขายด้วยอะไรเงี้ย เออ ก็มีมีมีร้านอาหารด้วยมั้ง แบบสั่งได้ สั่งอาหารตามสั่งได้ อืม เรามาช่วงปีใหม่ เราเอาเต็นท์มาเอง เต็นท์เราค่าตั้งสามร้อยบาท คนละสามร้อยนะ แต่เขาก็จะมีเต็นท์สำเร็จรูปให้ มีพันสองกับพันสี่เออ ใหญ่มากเหมือนกัน เราจองประมาณต้นเดือนธันวาก็ยังไม่เต็ม และพี่เขาแนะนำมาว่าห้าโมงเย็นควรอาบน้ำได้แล้ว น่ากลัวมาก เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอยู่กับเพื่อนๆดีกว่าเนาะ
ส้มตำจะ
หา
ตอนหมูกระทะทีเดียว
หา โน้ตบุ๊กมาด้วยเหรอ
เซลต้องได้
ปีหน้า สองพันยี่สิบสาม จองแล้ว
เปล่าเปล่าออเดอร์ส้มตำให้หน่อยดิ ออเดอร์กูบอกว่าค่อยกินตอนหมูกระทะปะล่ะ
จะกินเลยก็ได้นี่กี่โมงแล้ว
สี่โมง
อ๋อ เดี๋ยวเราพาทัวร์นะ ตรงนี้เดินมาจากเต็นท์ประมาณ ยี่สิบเก้า ก็จะมีห้องน้ำแหละ ประมาณ สี่ห้า ห้อง เราก็ต้องรีบอาบ เนี่ย แล้วคือมันเป็นสนามหญ้าที่มันเรียบ เขาแบ่งสัดแบ่งส่วนดีมากๆเลย ห้องน้ำเขาแบ่งชายหญิงนะ มีห้องน้ำมีฝักบัว มีที่สูบ ตรงนี้ก็จะเป็น เต็นท์โซนอาหารนะ มีหมูกระทะ เมี่ยงปลาเผา ต่างๆ แล้วก็จะมีส้มตำ มีลูกชิ้นทอดด้วย เห็นไหม
อ่ะหยิบ
บรรยากาศตอนกลางคืน
ไปต่อปะ
มีอะไรอย่างนี้ปะล่ะ
ไปต่อคอนโดกูปะ ที่ไหนคอนโด
จะเอาจะกินเลยใช่ไหม
อันนี้คือต้มเหรอ
ไออันนี้ไว้ทำอะไร
กินเลย
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไว้ทำอะไรสาธิต
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
สาธิต
ไม่
ระวังฟิว
ไว้ทำอะไร
ทำไมอ่ะ
อ่ะงั้นปิดไปก่อน
ไปทำ
ระวังฟิวนี้นะงั้นปิดปิดดีกว่าก็ได้มั้ง
ปิดไปก่อนไอ้เหี้ยแก๊สหมด
หนาวหนาว
หนาว
เก็บไป
หนาว
มาก
อีกกี่เพื่อน
ไอ้สัตว์ปิดสิ
ปิดปิด กิจกรรมตอนมาแคมป์ก็ต้องกิน
มันไม่ต้องการออกซิเจนเท่าไหร่
หมูกระทะ
ไม่ใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ไงอ้าว
อ้าว
เฮ้ย
นี่ไงไปนู่นเลย
อะไรนะ
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ยินซื้อหวยต้อง
นี่
ไม่ได้ยิน
ถูกแล้วแหละ
ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ไม่หมายถึงอันนี้อ๋อเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นอันนู้นแทนหรอมั้ง
อะไรไป
ชอบกูหรอ
อ๋อเพราะ
โยงได้หมด
เพราะ
อะไรนะ
ตั้งแต่เช้าไงกูขับรถมา
เพราะ
หยอดกูเหมือนกูจีบกูใหม่ๆอ่ะ
เขาชอบมันไม่ได้ชอบมึง
อ๋อ
ไว้
เอาหมูลง เอาหมูลง
กูยกให้ไหมแล้วมึงขี้
ไง เอา แต่
ปวดมึงหายเลย
ก็อาจจะกดรันใหม่
ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงเช้า อากาศอยู่ที่ สิบเจ็ดองศา อากาศดีมากๆ แล้วก็มีหมอกด้วยนะคะ
ไม่จะกินนี้หรือจะให้เอาไปเติม